และนี่คือกฎความสำเร็จของราศีกุมภ์ คือราศีกุมภ์เนี่ยเป็นคือราศีที่เป็นคนคิดไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ มองอนาคตไกลรักอิสระไม่ชอบกรอบเดิมๆ ไม่ชอบถูกสั่งแต่ชอบเลือกเอง พูดง่ายๆ คือคนกุมภ์เนี่ยนะคือคนที่อยู่ในปัจจุบันแต่สมองไปอยู่อนาคตแล้ว ราศีกุมภ์เนี่ยนะฮะรวยจากไอเดียความแตกต่างบวกเครือข่าย ราศีกุมภ์เนี่ยไม่ได้รวยจากงานซ้ำๆระบบแข็งแข็งหรือว่างานที่ไม่มีความหมาย แต่รวยจากความคิดใหม่เทคโนโลยีออนไลน์คอนเทนต์การเชื่อมคน สิ่งที่ยังไม่มีใครทำจริงจัง ราศีกุมภ์รวยจากสิ่งที่คนอื่นยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นทำไมราศีกุมภ์จึงมักรู้สึกว่าไม่เข้าพวก เพราะราศีกุมภ์เนี่ยคิดนำหน้าไม่อินกับค่านิยมเก่า ไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนคนส่วนใหญ่ เลยมักโดนพูดว่าแปลกเพ้อคิดเยอะไม่เป็นระบบ แต่ความจริงคือราศีกุมภ์ไม่ได้ผิดที่ตัวเอง แต่เกิดมาเร็วกว่าโลก ราศีกุมภ์เนี่ยจนเพราะอะไรนะจุดพลาดอะนะหนึ่งคิดเยอะแต่ไม่ทำจริง ไอเดียเต็มหัวแต่ไม่ลงมือสองเบื่อเร็วเปลี่ยนบ่อยทำให้ ทำได้แป๊บเดียวก็ไปอย่างอื่น เงินไม่เป็นก้อนนะฮะสามไม่สนใจเรื่องเงิน สนใจอุดมการณ์มากกว่าไอเดียดีแต่ไม่มีทุนต่อยอดฉะนั้นกฎความสำเร็จราศีกุมภ์ผมจะแบ่งออกเป็นง่ายๆนะฮะ9ข้อนะครับ1กุมภ์ต้องได้คิดเองทำเอง ถ้าโดนบังคับไฟจะดับสมองจะตัน กุมภ์เหมาะกับฟรีแลนซ์เจ้าของโปรเจกต์ธุรกิจออนไลน์งานที่เลือกวิธีเองได้2ไอเดียต้องลงดิน ไอเดียอย่างเดียวไม่พอ ต้องถามว่าใครง่ายจ่ายยังไง จ่ายซ้ำได้ไหม ไอเดียที่ไม่ทำเงินเท่ากับงานอดิเรก3ทำงานกับคนไม่ใช่ระบบแข็งนะ คือกุมภ์เนี่ยเด่นเรื่องเครือข่าย ชุมชน กลุ่มคน แพลตฟอร์ม เงินกุมภ์จะมาจากคนรู้จักคนแนะนำคนขยาย 4อย่าแยกตัวจนโดดเดี่ยว คือกุมภ์เนี่ยชอบอยู่ คนเดียว แต่ถ้าอยู่คนเดียวมากไปไอเดียจะไม่ถูกต่อยอด ต้องมีทีมกลุ่มคนคุยไอเดียนะฮะ5อย่าทำตัวแปลกจนตลาดไม่เข้าใจ คิดต่างได้แต่ต้องสื่อสารให้คนทั่วไปเข้าใจ คนจะจ่ายก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจคุณค่า6นะครับกุมภ์ต้องมีรายได้หลายทางเหมาะกับคอนเทนต์ออนไลน์ระบบสมาชิกแพลตฟอร์มทำครั้งเดียวได้เงินหลายรอบกุมภ์จะมีไฟมาก7อิสระต้องมีวินัย ถ้าไม่มีวินัยตื่นไม่เป็นเวลางานไม่เสร็จเงินไม่สม่ำเสมอ อิสระบวกวินัยคือสูตรรวยของคนกุมภ์ เพราะนั้น8นะฮะเงินคือเครื่องมือไม่ใช่ศัตรูกุมภ์บางคนไม่อยากพูดเรื่องเงิน แต่ความจริงคือเงินทำให้ไอเดียคุณไปไกล เงินทำให้คุณช่วยคนได้มากขึ้น อย่ารังเกียจเงินถ้าคุณอยากเปลี่ยนโลก9นะกุมภ์สำเร็จเมื่อกล้าเป็นตัวเอง วันที่กุมภ์ไม่แคร์คำดูถูก ไม่พยายามเหมือนคนอื่น กล้ายืนในแนวคิดตัวเอง วันนั้นคนที่ใช่จะเข้ามาเอง และเงินจะตามมาเอง นะฮะเพราะนั้นราศีกุมภ์ไม่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตธรรมดา คุณเกิดมาเพื่อสร้างอนาคต และคนที่เห็นอนาคตก่อนจะได้เปรียบเสมอ ถ้าคุณเป็นคนราศีกุมภ์อย่ากลัวความแตกต่าง เพราะสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใครนั่นแหละคือทางรวยของคุณ พิมพ์คำว่ากุมด้านล่างก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากให้คุณฟังผมดีๆแล้วก็เช็คตัวเองว่าตัวเองมีบาดแผลเหล่านี้หรือไม่ แผลที่1นะฮะทำงานหนักขึ้นแต่เงินกลับไม่เหลือคนจำนวนมากเนี่ยนะฮะขยันไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยตั้งใจทำงานไม่ได้ขอใครกินแต่พอปลายเดือนมาถึงเงินหายไม่รู้หายไปไหนนี่ไม่ใช่เพราะคุณใช้เงินไม่เป็นแต่เพราะคุณหาเงินแบบเอาแรงแลกโดยไม่เคยมีสูตรให้เงินโตต่อเองยิ่งทำยิ่งเหนื่อยแต่ชีวิตไม่ขยับ 2. ตั้งใจเก็บเงินแต่ไม่เคยถึงเป้า หลายคนบอกตัวเองทุกปีว่าปีนี้จะเก็บเงินให้ได้แต่พอมีเหตุฉุกเฉินบ้านครอบครัวลูก หรือคนรอบตัวเงินก้อนนั้นก็ถูกดึงออกไปเสมอไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยแต่เพราะคุณไม่เคยมีโครงสร้างการเงินที่ปกป้องเงินของคุณจริงๆ 3. เห็นโอกาสแต่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆคุณเคยไหมนะฮะลองแบบว่าเห็นคนอื่นทำแล้วรวยลองทำตามแต่พอทำจริงเนี่ยไม่เหมือนเขาเลยสุดท้ายเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งความมั่นใจ เพราะความจริงคือคนเราไม่ได้หาเงินเก่งจากทางเดียวกันแต่เราไม่เคยมีใครบอกว่าทางไหนเหมาะกับเรา แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับมันรักษายังไงผมไม่ได้สอนให้คุณทำงานหนักขึ้น เสี่ยงมากขึ้นหรือฝืนเป็นคนอื่น สิ่งที่ผมทำคือพาคุณสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เป็นของคุณเองจริงๆสูตรที่จะรู้ว่าคุณควรหาเงินจากทางไหนแบบไหนที่ง่ายสำหรับคุณแบบไหนที่ไม่ดูดพลังชีวิตและแบบไหนที่คุณทำได้ยาวโดยไม่พัง โดยเฉพาะเนื้อหาเช่นในบทที่2ในเรื่องของการสร้างรายได้คุณจะไม่ได้เริ่มจากจะรวยยังไงแต่จะเริ่มจากคำถามที่เปลี่ยนชีวิตคือคุณควร เงินคุณเนี่ยควรไหลเข้าชีวิตคุณเนี่ยด้วยรูปแบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณจริงๆยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะช่วงนั้นเธอตกงานไม่มีเงินชีวิตวนลูปเดิมๆเหมือนหลายคนปีแล้วปีเล่าวงจรการเงินก็เหมือนเดิม เธอไม่ได้ไปลอกใครนะไม่ได้วิ่งตามกระแสเธอเอากระบวนการที่ผมสอนนะฮะ ไว้เนี่ยนะฮะในบทที่2ไปนั่งสะท้อนตัวเองจริงๆเธอเริ่มเห็นว่าควรหยุดอะไรควรโฟกัสอะไรและควรสร้างรายได้แบบไหนที่ตรงกับนิสัยและชีวิตจริงของเธอ ใช้เวลาเรียนไม่นานแต่ผลลัพธ์เปลี่ยนชีวิตภายใน2เดือนจากคนติดลบเงิน7หลักก้อนแรกเข้ามาในชีวิตเธอจริงๆเธอบอกว่าหนูไม่ได้รวยเพราะเก่งขึ้นแต่เพราะหนูเลิกใช้ชีวิตด้วยสูตรการเงินแบบเดิมๆถ้าคุณยังใช้สูตรการเงินแบบเดิมวงจรชีวิตก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าวันนี้คุณยอมสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เป็นของคุณจริงๆนะฮะผมขอพูดตรงๆเลยนะฮะวงจรชีวิตการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและไม่ย้อนกลับไปเหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่มันผ่านมาถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ชีวิตฉันจะไม่วนลูปแบบเดิมอีกต่อไป พิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่ง และตามด้วยราศีที่คุณเกิดแล้วทักไปหาแอดมิน และทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันที เพราะคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนที่ขยันที่สุด แต่คือคนที่ใช้สูตรการเงินที่ถูกกับตัวเองที่สุด ทักไปเลยนะฮะ ผมทำข้อมูลไว้เรียบร้อย เรียนได้ทันที